สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องหมอดินอินเทิร์น
รู้หรือไม่ สารบำบัดน้ำเสียที่ได้จากสารเร่งซุปเปอร์ พด6นั้น หากหมักไม่สมบูรณ์แล้วนำมาบรรจุในภาชนะปิดเพื่อเก็บรักษา สิ่งที่จะเกิดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดคือ เกิดฟองก๊าซปริมาณมากจากกิจกรรมของจุลินทรีย์ที่ยังคงมีในระหว่างการหมัก สามารถสังเกตได้จากภาชนะที่บวมจนผิดปกติ ซึ่งหากไม่มีการเปิดเพื่อระบายก๊าซออกอาจทำให้เกิดการระเบิดขึ้นได้ โดยสิ่งสำคัญที่จะต้องระมัดระวังในการระบายก๊าซนั้นคือ ควรใช้ผ้าแห้งจับฝาภาชนะที่ใช้บรรจุสารบำบัดน้ำเสียให้แน่นแล้วค่อยๆ คลายฝา จนก๊าซที่อยู่ภายในระบายออกไปนั่นเองค่ะ
สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของหมอดินอินเทิร์นแล้ว แล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้า หากเพื่อนๆสงสัยก็สามารถเม้นถามไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ